แม่เขาอะชื่อสุกัญญา แล้วก็มีพ่อเขา
ใช่มีสุกัญญามี
ใจเต้นตุบตับเลยอะ
<laughs>
ใจแบบ
เอางี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าไปตามหายังไงบ้าง
อืมคือช่วงเวลาที่หายไปนี่คือ
ไปตาม ภารกิจตามหาแม่ให้พี่กุ๊กวันนี้เรากลับมาที่โคราชกันอีกครั้งเพื่อเล่าเรื่องราวตลอดเส้นทางแห่งความหวังในการตามหาแม่ให้เธอฟังครับ
วันนี้ก็รู้สึกแบบตกใจนิดนึงค่ะ
แอบหวังนะ
มีค่ะ
ใช่ไหม
อืม ใจเต้นตุบตับเลยอะ
<laughs>
ใจแบบ
เอางี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าไปตามหายังไงบ้าง
อืมคือช่วงเวลาที่หายไปนี่คือ
ไปตาม ชื่อคุณแม่ในระบบทะเบียนราษฎร์เป็น บุคคลไม่มีความเคลื่อนไหวเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ก็ไปตามจากตรงนั้นแหละ
อืม
ไปตามจากตรงนั้นพอไปดูในระบบทะเบียนราษฎร์แล้วพอตามจากเจ้าตัวไม่ได้แม่ของพี่ชื่อแม่สุกัญญาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แม่สุกัญญาตามจากตัวแม่ไม่ได้ก็เลยต้องไปตามจากตัวพ่อตัวแม่เขาแหละ
อืม อืม
ชื่อพ่อกับชื่อแม่เขาเนี่ยอยู่ที่ร่อนพิบูลจริงๆครับผม
มันเป็นครั้งแรก
ก็คือคุณตานะก็คือคุณตาใช่ครับผมชื่อตาสิน
ค่ะ อ๋ออืมค่ะ
ใช่คุณตาสินแต่ว่าทีเนี้ยคุณตาสินก็เสียชีวิตแล้วเหมือนกัน ครับมีบุคคลที่แจ้งเสียชีวิตชื่อ
อ๋อ
แม่หนูพา แม่หนูพาคนแจ้งตายพ่อสินก็เสียชีวิตแล้วเหมือนกัน บ้านตรงนั้นน่ะที่ร่อนพิบูลก็ถูกรื้อไปแล้ว เต้ยไปมาอีกที่หนึ่งก็คือพอเช็คจากระบบทะเบียนราษฎร์เนี่ยไปเจอว่าแม่เนี่ยที่อดีต เคยมีชื่ออยู่ที่ร่อนพิบูลแกไปมีชื่ออยู่อีกที่หนึ่งก็คืออยุธยา
ค่ะ
พี่สวัสดีครับ อีเต้ยอีจันครับ จะไปหมู่7นะครับผมแต่ว่าไปไม่ถูก มีลูกเขาจะตามหาแม่แต่ว่าทีเนี้ย แม่เขาชื่ออยู่ที่ใต้เป็นบุคคลสาบสูญอะไรเงี้ยครับแล้วประวัติแม่เขาเนี่ยเคยมาอยู่ที่บ้านที่อยุธยาตรงนี้ แล้วก็ มากันทางครอบครัวเลยนะก่อนที่จะย้ายไปใต้อะไรเงี้ยครับวันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาสอบถามเจ้าบ้าน ไม่รู้ว่าเจ้าบ้านที่นี่เขาจะบอกได้ไหมว่าแม่เขาไปอยู่ที่ไหน
อืม
เพราะว่าในทะเบียนราษฎร์มันขึ้นเป็นบุคคลสาบสูญไปแล้ว
อ๋อ
ใช่
ในทะเบียนราษฎร์คือว่าออกไปแล้ว
อยู่ทะเบียน
ไปอยู่ที่อื่นหรือว่าอยู่กลาง
ไม่รู้เลยระบุพิกัดไม่ได้เลยครับผม ก็คือเป็นบุคคลสูญหายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เชื่อทางราชการก็เชื่อว่าเป็นคนเสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องมาหารอยต่อ เราย้อนกลับไปวันที่อีเต้ยอีจันเยือนอยุธยาเราไปขอความอนุเคราะห์พี่ๆเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองอโยธยาถึงพิกัดที่แม่ของพี่กุ๊กเคยเพิ่มชื่อเข้าทะเบียนบ้านในพื้นที่นี้ครับ
เดี๋ยวพี่โทรหาประธานอยู่รอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเขามา
อ๋อ เอ๊ะหรือเขาประชุมอยู่
เพราะว่าบ้านเนี้ยรู้สึกจะ
เดี๋ยวเขาจะเข้ามาประชุมนี่
อ๋อ
มันอยู่กันหลายหลัง
คุณครับ
อยู่มุมของไอ้เนี่ยกลุ่มเนี้ยมันเป็นที่ดินของวัดสมณโกศ โทรจากเทศบาลนะคะพี่ จะสอบถามว่าบ้านเลขที่ หมู่ 7ที่ชื่อสังวานนะ สู่ทรัพย์อ่ะ เขา ค่ะปีชาสู่ทรัพย์เนี่ยเขาอยู่ตรงไหนคะ ซอยหมู่บ้านสีกรุงเหรอพี่ อ๋อโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวหนูให้เขาไปหาที่จ้ะ ขอบคุณมากค่ะพี่จิ๋วค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ให้ไอ้ โอ้ห้อยแจ๊ค
พอข้ามสะพานตรงนั้นเห็นไหมคะ ตรงสะพานที่หนูมาจากเจดีย์อะ
ไม่เห็นครับ
ว้าย
สะพานที่เขาข้ามอ่ะ
มันอยู่บ้านมีเบอร์ป่ะล่ะเรียกให้หน่อยเด็เรียกลูกเขาเรียกลูกเขา
เดี๋ยวมัน
ลูกของพ่ออันเนี้ยเหรอ
ของ
ลูกของ
ไม่รู้ว่าลูกปีชาหรือลูกสองวานเนี่ยเจ้าแจ็คลูกใครลูกปีชาป่ะ
ลูกพี่ปีชา
เนี่ยเพราะเมื่อก่อนเขาเป็นลูกจ้างอยู่ที่นี่
อืม ทีแรกจะระบุแค่พิกัดแต่คุยไปคุยมาพี่ๆดันรู้จักคนที่เรามาตามหางานนี้เลยได้เรียกลูกชายของลุงปรีชาเจ้าบ้านคนที่เรากำลังตามหาให้มาพาเราไปเจอคุณพ่อที่บ้านเลยละครับ
สวัสดีครับ
พี่แจ็คสวัสดีครับ มาขอความช่วยเหลือ ดูจากประวัติของแม่เขาอะนะเคยอยู่บ้านของพ่อปรีชา ก็เลยจะมาสอบถามพ่อปรีชาว่ารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมประมาณนี้ครับพี่รบกวนหน่อยนะ
ได้
โอเคครับผม ตรงไหนพี่ข้างในเนี้ยเหรอครับผม อ๋อ พี่เป็นลูกพ่อปรีชาใช่ไหม พี่อายุเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่นะ40อย่านะ
พ่อ มารายการเขามาถามหาคน
พ่อปรีชาสวัสดีครับรบกวนหน่อยพ่อ
ครับ
<laughs> หนูชื่อเต้ยนะคะพ่อออกมาคุยกันก่อน เจอแล้วครับลุงปรีชาปลายทางที่ตามหาหวังว่าเราจะได้รู้เบาะแสของแม่พี่กุ๊กมากกว่าที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะครับ มีผู้หญิงอยู่คนนึงเขาส่งเรื่องมาให้ทางรายการเนี่ยช่วยตามหาแม่ให้หน่อย แล้วทีนี้เนี่ย เขาไปดูในทะเบียนเขาไปดูในทะเบียนราษฎร์ข้อมูลของแม่เขาเนี่ยนะ แม่เขากลายเป็นบุคคลสาบสูญ ไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเมื่อประมาณสัก30เกือบ40ปีที่แล้วเนี่ยเหมือนแม่เขาเนี่ยจะเคยเพิ่มชื่อเข้าบ้านของพ่อปรีชา แม่เขาอะชื่อนะชื่อสุกัญญา แล้วก็มีพ่อเขา
ใช่มีสุกัญญามีแต่ไม่มีตัวตนน่ะ
ใช่ไหม คำตอบแรกดีใจได้ไม่ถึงเสี้ยววินาทีก็ต้องหุบยิ้มแทบจะทันทีกับคำตอบหลังนะครับ ชื่อแม่พี่กุ๊กมีอยู่จริงแต่ไม่มีตัวตน หรอ
ครับ
แปลว่าอะไรไม่มีตัวตน
เขาไม่ได้ติดต่อ
ไม่ได้ติดต่อพ่อแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ติดต่อทะเบียนเนี่ยมันตามมาตั้งแต่กรุงเทพเลยนะครับแต่ก่อนนะผมมีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพกัน
อยู่กรุงเทพ
ฮะแล้ว ก็ไป บ้านที่กรุงเทพขาย
อ่า
เจ้าของที่เขาซื้อไปอ่ะ เขาก็ ทะเบียนที่กรุงเทพมาคัด ไปอยู่ทะเบียนกลางคือที่อำเภอ
คัดชื่อสุกัญญา
คัดผมไปกันทั้งหมดเลย
อ๋อหมายถึง
แล้วลูกผมตอนนั้นลูกผมจะเรียนหนังสือตอนอายุ3
อ๋อ
ขวบ
ครับ
เขามีอยู่ในทะเบียนนั่นแหละแต่ ชื่อไม่ตรงกัน ผมก็ต้องไป คัดกลับมาทั้งหมดเลยกลับมาอยุธยา
อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่ให้คัดออกเขาบอกเข้ามาต้องมาทั้งหมด
มา หมายถึงว่าพ่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับสุกัญญา
ครับเขามาขออาศัยอยู่เมื่อสมัยแม่ของแม่ผมนู่น
แม่เขาชื่อลิ้นจี่
ใช่
ใช่ไหมครับแล้วพ่อเขาชื่ออะไรนะเนี่ย
ชื่อสิงห์ป่ะ
ไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้เดี๋ยวในทะเบียนลบไปยัง
แล้วทำไมเป็นยังไงเขาถึงมาขอพ่ออยู่ในทะเบียนบ้านพ่อได้
เมื่อสมัยก่อนคนที่จะเข้ามาอยู่กรุงเทพต้องมีภูมิลำเนาจะหางานทำกันไง
อ๋อ
งั้นถ้าไม่มีภูมิลำเนาทำงานไม่ได้
เขามาจากที่ไหน
อันนี้ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นผมยังเด็กอ่ะ
แล้วทำไมให้เขาอยู่เข้าบ้านนะ
แม่ผมเป็นคนให้เข้า
อ๋อ
อ๋อแม่กับแม่รู้จักกัน
แม่ไปรู้จักกับเขา
อ๋อ
แล้วเคยเห็นหน้าค่าตาเขาไหม
ไม่เคยเห็นนะ
สักครั้งเลยเหรอ
ไม่เคยเลยเพราะสมัยก่อนเนี่ยใครมารู้จักกับแม่ผมเนี่ยตั้งหลายคน5 คน 6 คน มาขอเข้าขอเข้าขอเข้าเพื่อจะ
แม่ก็ให้เข้า
ก็ให้เข้า
อ๋อพ่อก็ไม่เคยเห็นหน้าเห็นมีแต่ชื่อ
ไม่เคย
อ๋อไม่เคยรู้จักมักจีกันเลย
ก็ไอ้สุกัญญานี่ มันอยู่ติดอยู่ในทะเบียนก็อยู่อย่างนั้นนะ
อืม
แล้วย่าผมก็ตายไปแล้วด้วย
ย่าก็ตายไปแล้วด้วย
แล้วมีคนแก่ๆที่จะยังอยู่ไหมครับที่เขาเคยอยู่กับพ่อตั้งแต่ที่กรุงเทพอะไรเงี้ย
ไม่มีเลย
ไม่มีแล้ว
ตายหมด
โอ้
กับผมอายุก็ไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
โอเคครับพ่อ
ครับ
สรุปว่ารู้ว่ามีชื่อเข้ามาอยู่นี้แต่ไม่เคยเห็นตัวเลย
ครับ ไม่เคย
โอ้ขอโทษที่รบกวนนะขอบคุณมากๆเลยครับพี่แจ๊คขอบคุณมากครับพ่อ
ครับ ครับ ครับ
ไม่เชื่อม
ขอบคุณมากครับพี่แจ๊ค
พี่แจ๊คขอบคุณนะพี่
ขอบคุณนะครับ
ได้
ถ้าไปตามที่ร่อนพิบูลก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้ย
ไม่มีอะเขาบอกว่ามันก็รื้อไปแล้วอ่ะแสดงว่าเหมือนเขาก็ไม่ได้ลงหลักปักฐานอยู่ที่ใต้เลยนะเพราะว่าบอกว่าเมื่อก่อนมาทำงานอยู่กรุงเทพไงใช่ป่ะแม่นินที่เอาชื่อมาฝากไว้อ่ะ
การตามหาแม่จากชื่อที่ปรากฏในบ้านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้ก็ไม่มีเบาะแสใดๆให้ตามต่อส่วนบ้านที่อำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ถูกรื้อไปแล้ว งานนี้เราต้องกลับไปทำการบ้านกันยกใหญ่ทีเดียวครับภารกิจการตามหาแม่ให้พี่กุ๊กจะเป็นยังไงต่อติดตามในตอนต่อไปนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้